ดีค่ะ วันนี้ก็เพิ่งมาแต่ในเมืองนะคะ ทุกคนมาแต่ในเมืองนะคะ วันนี้นะคะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จะทำนะคะ ก็จะมีพวก กระทะนะคะ ทุกคนกระทะแล้วก็ มีพวกตู้นะคะ ตู้ใส่แบบ ตู้ใส่ขนมนะคะ ทุกคน ใส่อะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูห้องครัวพิมพ์นะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ยังเหลือด้านข้างด้านอะไรอยู่ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว หามุมก่อน ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะติดใส่ข้างบนนะคะ ทุกคน ติดใส่ข้างบน นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้รีวิวนะคะ ทุกคน อันนี้ซื้อมาใส่ภายในบ้านนะคะ ภายในห้องครัวนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ข้างใน ข้างนอก นี่ สวยไหมคะทุกคน นี่ห้องครัว ห้องครัวพิมพ์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวใหม่นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละนะคะ ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว ถ้าสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วพิมพ์ก็จะไป ทำ ก็จะให้พ่อทำเสาใหญ่ข้างนอกต่อเลยนะคะ ตรงมุกนะคะ ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ เอ่อทำสักประมาณระยะเวลาก็ กี่เดือนอะ สองสามเดือนกว่านะคะ แค่นี้นะคะทำห้องน้ำแล้วก็ห้องครัว นะคะ ค่ะ
Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody. Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me.